ตะน้องนะครับกะคุ้นเคยกันนะครับ กะมาดูได้หลักนั่นนะครับว่า ซีเรียสนะครับจังใดอยุไสก็รับใส่พี่น้องคือเก่าอยุนี่เป็นอยุหันก็รับใส่พี่น้องคือเก่ามีแต่พี่แต่น้องนะครับอยุนี่ มีแต่นั่นนะครับว่า ซีเรียสนะครับจังใดอยุไสก็รับใส่พี่น้องคือเก่าอยุนี่เป็นอยุหันก็รับใส่พี่น้องคือเก่ามีแต่พี่แต่น้องนะครับอยุนี่ มีแต่อ้ายแต่น้องนะครับกะคุ้นเคยกันนะครับ กะมาดูได้หลักนั่นนะครับว่า ซีเรียสนะครับจังใดอยุไสก็รับใส่พี่น้องคือเก่าอยุนี่เป็นอยุหันก็รับใส่พี่น้องคือเก่ามีแต่พี่แต่น้องนะครับอยุนี่ มีแต่
เห็นเฮียนเพิ่นอยู่ดีเนาะ ค่ะ ทางคุณหมอกวางเนาะค่ะก็สิมี ค่ะ
กันกากาอยู่กลางทงนะครับครับ คือเก่าครับคือเก่าผมกับคนผู้เก่านะครับ สถานะใดกะสร้างมันนะครับกับเป็นลูกเป็นหลาน
ก็ขอขอบคุณท่านจิตรกรผู้งาแก้วที่มาให้ความรู้เป็นวิทยากรให้ให้ความรู้พัฒนาศักยภาพในโครงการของเฮามื้อนี้นะคะค่ะ
กันกากาอยู่กลางทงนะครับครับ คือเก่าครับคือเก่าผมกับคนผู้เก่านะครับ สถานะใดกะสร้างมันนะครับกับเป็นลูกเป็นหลาน พี่น้องเป็น คนมาอยู่นี่นะครับมาแจมบ้านเพื่อนจะสร้างคุณประโยชน์ให้เต็มที่นะครับตามตัวเจ้าของท่านประธาน
สม
ขอบคุณครับ
สมด้วยค่ะ หมอสมค่ะ
ค่ะ ในนามประธานอสมตำบลหัวลานะคะ
นั่นนะครับว่า ซีเรียสนะครับจังใดอยุไสก็รับใส่พี่น้องคือเก่าอยุนี่เป็นอยุหันก็รับใส่พี่น้องคือเก่ามีแต่พี่แต่น้องนะครับอยุนี่ มีแต่
กลับมามือใด
วาสนาว่าท่านพ่อครับตอนนี้ ว่าท่านได้ถึงครับการ เป็นไปตามวาระนะครับ ว่าแลกเปลี่ยนบ่ครับที่อย่างแลกเปลี่ยนบ่คณะทีมงานนะครับ อสมคุณหมอกวาง
เห็นเฮียนเพิ่นอยู่ดีเนาะ ค่ะ ทางคุณหมอกวางเนาะค่ะก็สิมี ค่ะ
คุยกันส่วนตัวกันได้ก็ได้นะครับผม อ่า หมอหมอเวทีขึ้นให้ท่านประธาน
สมส
ขอบคุณครับ
สมด้วยค่ะ หมอสมค่ะ
ค่ะ ในนามประธานอสมตำบลหัวลานะคะ
กลับมามือใด
วาสนาว่าท่านพ่อครับตอนนี้ ว่าท่านได้ถึงครับการ เป็นไปตามวาระนะครับ ว่าคุยกันส่วนตัวกันได้ก็ได้นะครับผม อ่า หมอหมอเวทีขึ้นให้
ขอเสียงปรบมือให้ วิทยากรให้คุณนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะ
สมสม
เป็นจังไดพี่น้องคิดฮอดเพิ่นบ่
นั่นนะครับว่า ซีเรียสนะครับจังใดอยุไสก็รับใส่พี่น้องคือเก่าอยุนี่เป็นอยุหันก็รับใส่พี่น้องคือเก่ามีแต่พี่แต่น้องนะครับอยุนี่ มีแต่ครับแต่ว่าบ่กล้ามาไกลเพิ่นนะครับลงตรงลงทาเรื่อยอยู่ครับ มีหยังกับหามาสู้กันกินสู้เลยพี่น้องเป็น คนมาอยู่นี่นะครับมาแจมบ้านเพิ่นก็จะสร้างคุณประโยชน์ให้เต็มที่นะครับตามตัวเจ้าของมีกันกลางกลางอยู่กลางทงอยู่นะครับครับ คือเก่าครับคือเก่าผมกับคนผู้เก่านะครับ สถานะใดก็สร้างมันนะครับกับเป็นลูกเป็นหลาน พี่น้องเป็น คนมาอยู่นี่นะครับมาแจมบ้านเพิ่นก็จะสร้างคุณประโยชน์ให้เต็มที่นะครับตามตัวเจ้าของแลกเปลี่ยนบ่ครับที่หยังแลกเปลี่ยนบ่คณะทีมงานนะครับ อสมคุณหมอกวาง
เป็นเฮียนเพิ่นอยู่ดีเนาะ ค่ะ ทางคุณหมอกวางเนาะค่ะกสิมี ขอเสียงปรบมือให้ วิทยากรให้ทีนึงนะคะขอบคุณค่ะ
ประชุมอสม
ค่ะ เป็นจังไดพี่น้องคิดฮอดเพิ่นบ่
อ้ายตาน้องนะครับกะคุ้นเคยกันนะครับ กะมาดูได้ละนั่นนะครับบ่ ซีเรียสนะครับจังใดอยู่ไสก็รับใช้พี่น้องคือเก่าอยู่นี่เป็นอยู่หันก็รับใช้พี่น้องคือเก่ามีแต่พี่แต่น้องนะครับอยู่นี่ มีแต่กันกลางกลางอยู่กลางทงอยู่นะครับครับ คือเก่าครับคือเก่าผมกับคนผู้เก่านะครับ สถานะใดก็สร้างมันนะครับกับเป็นลูกเป็นหลานนั่นนะครับบ่ ซีเรียสนะครับจังใดอยู่ไสก็รับใช้พี่น้องคือเก่าอยู่นี่เป็นอยู่หันก็รับใช้พี่น้องคือเก่ามีแต่พี่แต่น้องนะครับอยู่นี่ มีแต่ วาสนาว่าท่านพ่อครับตอนนี้ <laughs> ว่าท่านได้ถึงครับก เป็นไปตามวาระนะครับบ่แลกเปลี่ยนบ่ครับที่หยังแลกเปลี่ยนบ่คณะทีมงานนะครับอสมคุณหมอกวาง
เป็นเฮียนเพิ่นอยู่ดีเนาะ ค่ะ ทางคุณหมอกวางเนาะค่ะกสิมี ค่ะ
คุยกันส่วนตัวกันได้ก็ได้นะครับผม อ่า หมอหมอเวทีนี่ขึ้นให้นี่อ่ามีความถนัดนะครับ
ประชุมอสมค่ะประชุมอสม
รบกวนหลายค่ะสั้นบ่ รบกวนเวลาพี่น้องนะครับ
อสม
อาจมีหยังกะจังอ้ายตาน้องนะครับกะคุ้นเคยกันนะครับ กะมาดูได้หรอแลกเปลี่ยนบ่ครับที่หยังแลกเปลี่ยนบ่คณะทีมงานนะครับอสมคุณหมอกวาง ครับแต่ว่าบ่กล้ามาไกลเพิ่นนะครับลงทงลงทาไปเรื่อยอยู่ครับ มีหยังก็หามาสู้กันกินสู้เลย
เป็นเฮียนเพิ่นอยู่ดีเนาะ ค่ะ ทางคุณหมอกวางเนาะค่ะกสิมี ค่ะ
นั่นนะครับบ่ ซีเรียสนะครับจังใดอยู่ไสก็รับใช้พี่น้องคือเก่าอยู่นี่เป็นอยู่หันก็รับใช้พี่น้องคือเก่ามีแต่พี่แต่น้องนะครับอยู่นี่ มีแต่มีอ่ามีความถนัดนะครับ
ประชุมอสมค่ะประชุมอสม
รบกวนหลายค่ะสั้นบ่รบกวนเวลาพี่น้องนะครับ
อสม
อาจมีหยังกะจังพอใจมีหยังกะง่ายไปหมดนะครับ ก็มาหลายรบกวนพี่น้องหลายท่านประธาน มีมีอย่างอยากได้กันกากากอยู่กลางทงนะครับครับ คือเก่าครับคือเก่าผมกับคนผู้เก่านะครับ สถานะใดกะสร้างมันนะครับกับเป็นลูกเป็นหลานเด็กกันกากากอยู่กลางทงนะครับครับ คือเก่าครับคือเก่าผมกับคนผู้เก่านะครับ สถานะใดกะสร้างมันนะครับกับเป็นลูกเป็นหลาน
ก็ขอขอบคุณท่านจิตรกรผู้งาแก้วที่มาให้ความรู้เป็นวิทยากรให้ให้ความรู้พัฒนาศักยภาพในโครงการของเฮามื้อนี้นะคะค่ะ
ครับแต่ว่าบ่กล้ามาไกลเพิ่นนะครับลงทงลงทาไปเรื่อยอยู่ครับ มีหยังกับหามาสู้กันกินสู้เลย
ก็ขอขอบคุณท่านจิตรกรผู้งาแก้วที่มาให้ความรู้เป็นวิทยากรให้ให้ความรู้พัฒนาศักยภาพในโครงการของเฮามื้อนี้นะคะค่ะก็ขอขอบคุณท่านจิตรกรผู้งาแก้วที่มาให้ความรู้เป็นวิทยากรให้ให้ความรู้พัฒนาศักยภาพในโครงการของเฮามื้อนี้นะคะค่ะ
นั่นนะครับเพราะ ซีเรียสนะครับจังใดอยุไสก็รับใส่พี่น้องคือเก่าอยุนี่เป็นอยุหันก็รับใส่พี่น้องคือเก่ามีแต่พี่แต่น้องนะครับอยุนี่ มีแต่คุยกันส่วนตัวกันไหนก็ได้ก็ได้นะครับผม อ่า หมอหมอบเวทีขึ้นให้นั่นนะครับเพราะ ซีเรียสนะครับจังใดอยุไสก็รับใส่พี่น้องคือเก่าอยุนี่เป็นอยุหันก็รับใส่พี่น้องคือเก่ามีแต่พี่แต่น้องนะครับอยุนี่ มีแต่
ขอเสียงปรบมือให้ วิทยากรให้ทีนึงนะคะขอบคุณค่ะ
ประชุมอสมค่ะ
ค่ะ เป็นจังไดพี่น้องคิดฮอดเพิ่นบ่
ท่านประธานนะครับ
ประชุมอสม
ขอบคุณครับ
สมด้วยค่ะคุณหมอสมค่ะ
ค่ะในนามประธานอสมตำบลหัวลานะคะ
แลกเปลี่ยนบ่ครับที่อย่างแลกเปลี่ยนบ่คณะทีมงานนะครับ ขอสมคุณหมอกวาง <laughs> อ่ายตะน้องนะครับกับคุณเคยกันนะครับ กับมาดูได้หรอแลกเปลี่ยนบ่ครับที่อย่างแลกเปลี่ยนบ่คณะทีมงานนะครับ ขอสมคุณหมอกวาง <laughs> พอใจที่ยังกับงานไปเมื่อนะครับ ก็มาหลายรบกวนพี่น้องหลายท่านประธาน มีมีอย่างอยากท่านประธาน
ประชุมอสม
นะครับ ขอบคุณครับ
สมด้วยค่ะคุณหมอสมค่ะ
ค่ะ ในนามประธานอสมตำบลหัวลานะคะก็ขอขอบคุณท่านจิตรกรผู้งาแก้วที่มาให้ความรู้เป็นวิทยากรให้ให้ความรู้พัฒนาศักยภาพในโครงการของเฮามื้อนี้นะคะค่ะ
ท่านประธานนะครับ
ประชุมอสม
ขอบคุณครับ
สมด้วยค่ะคุณหมอสมค่ะ
ค่ะ ในนามประธานอสมตำบลหัวลานะคะ
แลกเปลี่ยนบ่ครับที่อย่างแลกเปลี่ยนบ่คณะทีมงานนะครับ ขอสมคุณหมอกวาง <laughs> แลกเปลี่ยนบ่ครับที่อย่างแลกเปลี่ยนบ่คณะทีมงานนะครับ ขอสมคุณหมอกวาง
ก็ขอขอบคุณท่านจิตรกรผู้งาแก้วที่มาให้ความรู้เป็นวิทยากรให้ให้ความรู้พัฒนาศักยภาพในโครงการของเฮามื้อนี้นะคะค่ะ
เด้
เห็นเฮียนเพิ่นอยู่ดีเนาะ
อ
<laughs> ค่ะ ทางคุณหมอกวางเนาะค่ะก็สิมี ค่ะ
เด้
เห็นเฮียนเพิ่นอยู่ดี
อ